สวัสดีครับ โอ้ ปวดท้องวะ มา อีกสองชุดสุดท้าย ซึ่งยาวนาน มันมีอะไรแตกต่างไหมวะ อ๋อ มีไอ้นี่เข้ามา อันนี้แล้วมีอะไรเพิ่มเข้ามาวะ อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ใหญ่ขึ้น โอเค นี่ดูยากเหมือนนะ ดูยากนะ ทำไปเล่นไป หรือว่าดูง่ายวะ เอาแล้วทำไมกูไม่ดูก่อนล่ะโถ่ <laughs> ทำอะไรเนี่ย มงกุฎมัน ดูแค่มงกุฎทำมงกุฎมันจะสวยขึ้นนะ มงกุฎสวยขึ้นเยอะเลย ไปเดี๋ยวนะแป๊บนึง กดเร็วเกิน เอาไว้ทำหน้าปกครับไม่ใช่อะไร มงกุฎอะไรมันไม่น่าใช่มงกุฎนะ มัน มันมัดกับอะไร <laughs> โคตรรั่วเลย ไป หน้าตรงนี้เราใส่ยัง เสียงนกอ่ะ โอ้ยปวดท้องถ่าย ก็ถ่ายแล้วแหละ กลางคืนนี่ลำบากนะ อย่าไปหาอยู่
私たちの
อ๋อ เราเปลี่ยนแล้วนี่ อันนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหม ใช่ใช่
いい天気。そうね。観察員として指揮官への検査を抜き打ちで行いましょうか。理由は後で決めるわ。
ไปไหน โอ้ย น่าจะมาทางขวาเนาะ ใจเทพ ต่อไปก็เปลี่ยน เออ เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนชุด นี่ มงกุฎใหญ่ขึ้นเยอะ มงกุฎอีกแล้ว
命は泡のように脆い。触れただけで砕けてしまう。でもだからこそ一瞬の輝きがひときわ眩しいわ。いい天
จีแกเอาลูกโป่งมาจิ้มเล่นได้ด้วยวะ โคตรดีเลย อันนี้ ไป เล่นด่านนี้ เอาตัวเดิมมาเนาะ ใช่ไหม เอาด่านที่สองเหมือนเดิมมาแหละ ด่านที่สามมันจะยากว่ะ ไม่เอา อันนี้เป็นชุดที่สอง โอเค เอา อ๋อ ตัวนี้เข้าไม่ได้แล้ว โอเค เฮ้ย เข้าได้อีกสองรอบนะ ผมเล่นได้แค่อีกสองรอบนะ
足手まといはごめんよ。
พอดีเลย เพราะนั้นแล้วพยายามเล่นให้มันดีๆในรอบนี้ อย่านะ อย่า มึงอย่าเป็นโควิดนะ เป็นโควิดนี่สวัสดี ไอ้ happy birthday นะ เป็นโควิดเนี่ย ตัวใครตัวมันเลยนะครับ เป็นโควิด เป็นแล้ว เป็นแล้วเสี่ยงตายเนาะ ใครจะเป็นเป็นใช่ไหมล่ะ เป็นแล้วอาจจะตายได้เลยนะ ห่วย ใครเป็นโควิดไม่อยากเข้าใกล้ครับ เดินหนีหมด <laughs> มีคนเดินหนีอะ คนรังเกียจเลยอะ กลายเป็นตัวอันตรายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามอย่าติดนะ ใครไม่เคย ใครไม่เคยโดนคนรังเกียจเนี่ย เต็มที่แน่นอนเลย <laughs>
終わりです。
ถ้าเป็นมาเนี่ยโดนรังเกียจแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ เออ
見せてあげる。
คุณจะสาวคุณจะสวยแค่ไหนก็โดนเหมือนกัน
あなたの知らない景色
<laughs> นะครับ จะหล่อล้ำแค่ไหนก็โดนนะครับ
を。お返しする。
เรียบร้อยแน่นอน บอกได้เท่านี้แหละ
このまま私が先導します。やはりこの物語、結末は変わらない。
ลูกอมอร่อยไหมจ๊ะเจ๊ อียะ
この戦い、
ไอตัวนี้มันใช้ คิว ที อีได้ไหมวะลองดิ
私を楽しませてほしいものね。
เออเพื่อน
全
อ๋อ ไอตัวนี้มันกดได้เลยนี่หว่า ลืมไป ตัวนี้เหมือนจะไม่ใช่
哀れでさあ、トアへと歩みな最後の情けです。
ไม่คู่ควรว่ะ ไม่คู่ควรว่ะโอ๊ย
こんな感じ。
<coughs>
哀れで無駄なあがきよ。
ไม่ ไม่มี คิว ที อี เลย เหมือนว่าตัวนี้จะไม่เข้าเขาเท่าไหร่
悪くない相手ね。その程度の抵抗など
ไม่ใช่ว่ะ
あなたの運命を
ช่างแม่ง
見せてあげる。
เอาจบๆไปเลย
あなたの知らない景色を。
เอ้ยอ่ะ เรียบร้อย
さあ、新たな物語を歩みましょう。
ถ้าเล่นกับตัวอื่นเราจะชนะไหมวะ อันนี้มีความเป็นไปได้อยู่นะ ตัวนี้ หรือเปล่าวะ โอ้โห ต้องเปลี่ยนใหม่หมด ขอไปนะคุณผู้ชม แม่งตัวเดิมนั่นแหละ เอาอย่าไปใช้ด่านสาม อย่าเอาด่านสามขอไป เดี๋ยวไม่ผ่านนะครับ ไม่ค่อยมีเหตุผลอะไร เดี๋ยวมัน มันไม่ผ่านนะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเหนือนั้นนะ โอเค มงกุฎขั้นสุดยอด ผมก็เรียกมงกุฎมาแล้ว เอา ไอ้ตัวนี้หมดอีก เอา สอง บี มาแล้วกัน
注意して進もう。
เออ สอง บี ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับเลยนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่แล้ว <laughs> หลังจากที่อะไรไม่รู้ เออ นอนพอละ
あなたのさ、ま、悪くない。
อุ้ย
このまま私が先導します。
ย่อ
見せてあげる。あなたの知らない景色を
ท่าโคตรเท่ครับ
お返しする。このまま私が先導します。
อียะไอ้ยาอันทีแล้ว
あなたの運、やはりこの物語。結末は変わらない。
งอม
このまま私が先導。
ลูกอมอร่อยดีอียะ
さあ、幕を閉じましょう。このまま私が先導します。悪くない。結末はただ一つ見せてあげる。
เฮ้ย ไปมามันเก่งว่ะ
あなたの知らない景色を。お返しするわ。
อยู่เฉยๆดิ
このまま私が先導します。あなたの望む奇跡を抱きしめなさい。
อี ยะ สวยพอไหมสวยในดอกนี้
さあ、新たな物語を歩みましょう。
พอแล้วจบจบแล้วจบแล้วใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ